มหาปัญญาโย สังฆัสสะอุยามหาโภควะโหติโล กานาโทปฏิปฏิภูชายาสังโฆ
ตอนนี้พิธีพราหมณ์ก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ
พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระ
ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงโดยประมาณครับ
ผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเม
ผู้คนก็เริ่มเข้ากันมา เยอะแล้วนะครับในโบสถ์ก็
หิสักเรหิ
มี ผู้คนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ
ตังสมายาสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาศายาปริตังพรุธมัง
ตอนนี้ก็ผู้คนก็เริ่มเข้ามาเยอะมากแล้วครับพระเกจิมาครบแล้วครับตอนนี้บวงสรวงอยู่นะครับ
เชิญมาไงสิ้นนั้นเชิญพอเชิญเชิญพอเข้ามาอยู่ในปากคาต้นลิ้นปลายลิ้นนั้นเชิญพอเชิ
วันนี้คนตามมวลสารนะฮะ
ญ เชิญพอเข้ามาไงสิ้นจับต้นลิ้นปลายลิ้นในสวัสดี มีเฉยกาไว้พระครูเสด็จจะมาอยู่เนื้อกราวเนื้อปุ่มกาไว้พระยามนสะดุลประกาศ
พอท่านผลมาแล้วนะครับ
กาไว้น้องน้อยในตัวข้าก็ให้รุ่งรางสว่างเพลวประดุจดังแก้วอันไพฑูรย์เชิญทานมาช่วยเกื้อหนุนประดุจดังน้ำพระคงคาอันกว้างใหญ่ได้รอยโยดปัญญาข้าหน่อยโสดเจิญเจิญมงคล
แต่ละคนแขวนหลวงพ่อฮกมาทั้งนั้นเลยนะครับ
ชัยชัยยามงคลสิทธิราชอุสุปราชพระธาตุกตากาไว้พระธรรมเจ้าทั้งเจ็ดพระคัมภีร์นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะ
ชาวต่างประเทศก็แขวนหลวงพ่อฮกนะครับ
นะโมสังฆายะมือนี้
พราหมณ์ท่านนี้นะครับ
พระที่บังนังเจิดใจนะโมพุทธายะ
ใช้สำเนียงภาษาใต้ได้เพราะมากครับ
มีตาบาปกราไว้กันจังไรภัยทั้งหลายศัตรูราย
สำหรับหลายท่านที่ไม่เคยเจอนะครับพราหมณ์ทางภาคใต้นะครับนี่คือภาพที่หาชมยากนะครับ
กรรมจักรีสรปัจจัยปฏิ กันศัตรูในแสนโกนกำแพงแผ่นจะรอยโยตั้งปีพูดว่าทานตนเบิกประเดชเบิกบาดาลทายมผู้เป็นเจ้าบัญชีทุกยันวิมานข้าขอนมัสการพระภูมิสถานเจ้าที่ทั้งนางคงคา มือกาลาวารีมาพร้อมกันในเย็นวันนี้ อย่าได้มีอันตรายบริติวมาช่วยทางนั้นเป็นใหญ่ ป่วยไหวพันพายมารำเอาเครื่องกระยา นานาทางเจ้าอาวาสวัดโคกสูงทั้งหลายก็แต่งถวายบรรจงทรงอายแก่เท่าที่ว่า โอมสมิจันโตจะมนาสเทว ดาเอ่ย
ตอนนี้พ่อท่านมหานิมิตนะครับ ได้มาแล้วนะครับแล้วก็พ่อท่านผลอยู่ด้านในแล้วนะครับ เป็นลูกศิษย์ของพ่อท่านฮกวัดท่าข้ามเลยนะครับเป็นผู้ตำมวลสารผู้กดพิมพ์พระนะครับ ครั้งนี้นะครับสามรูปนะครับ นี่มีพ่อท่านวัดนาลิงด้วยนะครับ ลูกศิษย์พ่อท่านฮกทั้งสามรูปเลยนะครับ
เจ้าวาดวัดนาหนองเจริญธรรมครับ ลงจุดธูปเทียนหน้าโต๊ะหมู่บูชาพระรัตนตรัย
อันนี้แม่ แม่ เศร้า เศร้าแม่หมวย
โลกุตโรวโรสังโฆ ขมลันโตจะกิ ติตังรัตนา กามาตรายาจนาสตุสัพพโต ทิยภวันตุเตพุทโธ สัมปัญญ ยาโน ธัมโม โล โก ต สมานุภาเวนะสัพพโลกาภปัตวา อันตรายาจนาสันตุสัพเพโต อาตวะสาเกโรติ อาติกาลติกาโมตังปัสสะเกปะ โลกันติ ปฏิเวทนา ตาโมตาปนัจจายเตสัญญา ตาโมตาปนัจจายเตสังขารา กตา วิญญาณโมตาปนัจจายเตกา วิญญาณโมตาปนัจจายเตกายวิญญาณโม ปนัจจายเตมโนวิญญาณโมตาปนัจจาย เต เวทโมตะกุณัง โมโตอิติปิโสภะคะวะ โม เย ปะทเว นัมเมตังอะระหังพุท อิติปิโสภะคะวะ มิสา เม สังฆานังอรหังเมตังอรหังโพโตอิติปิโสภะคะวะ มะเมตาภะโม ตังฆานังอรหังโพโตอิติปิโสภะคะวะ นะมะเมตา อิติปิโสภะคะวะ นะมะ โยจะตาเมตังอรหังโพโตอิติปิโส มิสา มา ยะตังเปติปิโสภะคะวะจะสังฆานังปิโสภะคะวะนะมา เมตังอรหังโพโต พุทธา อิ โจ มา ธรรมจันโท นะสังโล สังฆ นิ สัง โส นิตาปิสังเกรัตนาปฏิตา เนโพติ ผลจมานาอิตาปิสังเก รัตนาปฏิตาเอโอ สัพพสันตาภวันติโตสัพพเวรมติกันโตยะ ติโมจะเตโพโตสัพพโลกวิโมโตสัพพสันตาภวันติ นิโพ โต อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาโตโลกวิทูอนุตตโรภะคะวะติสวะ คาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโกนัสสะ โอตัสสะปิเมฆลาโมติตาโก รัตเตนะมารังสานาติโมนิโนตันเต ตาภวตุเต ชยมังคลานิมาลาติเลกมะปิโยนะติสันตังภลายังรังกันติสุทันตวิธินาจิตวะโมนินโตติอัตตโม ตังอาวะทิจักกมัสสติวัตุตานุตันตังเมตังปุเต ตะพุทธคังวิพุตังมหิเต ปุเต เตระพุทธเทนะธรรมาพยานานันติวันตโนเอวังตวังวิชโย วิชยาสุชยมังคะเล ปลาจิตปัลลาเก เท ปะตวิโภคะเล อภิเท สัพพพุทธานังอาคัมปันโตปะโม ติตุนัง ทัตตันตุมังคลังสุขภาตังสุโกติตาสุขโน โตจะสุอิสัพพยมังวาจา มังคลังกิตังปะตังกิตังมโนกปะตัง
เป็นอันเสร็จพิธีครับ
อานิยตวาสารพั
คนเต็มวัดเลย
เท ปาทากิเอ
โอ้โห เป็นการปลุกเสกที่
เตโตยินตินิตอามุยานิเตโตนินะพุทธพุทเตเตนะวันนี้วันนี้วันนี้เป็นราศีที่อาที่มีอ่า อ่าเป็นราศีที่ อามีอายุ นะครับนะ
หลวงพ่อผลนี่กับอาตมาอาตมาบวชก่อนกว่าสองปี
อ่าเดี๋ยวก็จะ เตะยังคิดยังคิดนะครับนะ
อืม
อ่าเป็นเล่าในวันนี้เราบอกคนเมตตาวัดโคกุ้งในเอาได้ต้องบอกพระคนใดคนดีคนดีกายักได้เลยนะครับ อ่านะครับนะคือว่า
ต้องมือเป็นนักเหรอ ได้ได้วิดีโอครับ
ตอนนี้
ความรักของพระเจ้าของลูกที่อยากที่ทำนะ จะช่วยงานโยม
ครับ
สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆ สามารถเข้าชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kruengrangmongkol ดอท คอม ได้เลยครับ